กลับเข้ามาอยู่ในช่วงของฟุตบอลฟีฟ่าเดย์นะครับผมนั่นก็คือบอลทีมชาตินั่นเองครับวันนี้ก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลยูโร U สิบเก้า นะครับผมวันนี้พี่เข้มก็มาเลือกคัดสรรให้ทั้งหมด สี่ คู่คัดเน้นๆนั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มนะครับทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้พี่เข้มมาจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับศึกฟุตบอลยูโร U สิบเก้า ครับไปเริ่มที่คู่ทางฝรั่งเศสครับหมู่เกาะแฟโรนั่นเองแน่นอนครับว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทางฝรั่งเศสครับชนะทีมอย่างหมู่เกาะแฟโรไปได้ครับด้วยสกอร์ถึงห้าประตูต่อศูนย์ครับแต่ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางฝรั่งเศสถามว่าดูโดดเด่นไหมนะครับผมในศึกกระชับมิตรมาสี่เกมหลังสุดเนี่ยชนะมาทั้งสี่เกมเลยแต่นัดล่าสุดครับเขาแข่งขันในบ้านตัวเองนะครับผมก็แพ้อิตาลีมาด้วยสกอร์ สองหนึ่งครับมามองฟอร์มของทีมเยือนบ้างนะครับผมอย่างทางหมู่เกาะแฟโรถามว่ามีฟอร์มโดดเด่นไหมแข่งขันมาหกเกมหลังครับแพ้มาหกเกมติดเลยนัดล่าสุดครับแพ้ให้กับทางสโลวีเนียครับด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นก็แพ้เซอร์ไบจานด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ครับแพ้ให้กับทีมอย่างโปแลนด์ด้วยสกอร์ หกศูนย์ ครับและวันนี้ต้องมาเจอทางฝรั่งเศสถามว่าเป็นเกมยากสำหรับเขาไหมแน่นอนว่าเป็นเกมที่ยากมากๆครับและวันนี้ครับทางฝรั่งเศสครับกระแสเปิดมาบังคับชนะถึงห้าประตูครับต้องให้รอลุ้นถึงประตูที่หกครับแน่นอนว่ากับการที่เขามาแข่งนัดแรกเนี่ยในศึกฟุตบอลยูโร U สิบเก้า เนี่ยก็มาอาจจะเปิดแรงไปหน่อยนะผมแต่ถ้าให้เรียกความมั่นใจเนี่ยฝรั่งเศสชนะได้อยู่แล้วครับถามว่าจะถึงห้าประตูไหมผมก็แอบมองว่ายากไปหน่อยครับเต็มที่ก็น่าชนะ สามถึงสี่ ประตูนั่นนะผมตอนนี้ขอเลือกเชียร์ทางหมู่เกาะแฟโรไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่ที่สองครับที่พี่เข้มจะเลือกจัดให้นะครับผมนั่นก็คือทางอิตาลีครับที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางมอลโดวาครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางอิตาลีครับเปิดบ้านนะครับผมชนะไปได้ด้วยสกอร์ถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับแต่ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางอิตาลีครับแข่งขันมาทั้งหมดห้าเกมหลังครับชนะไปสองเกมครับเสมอไปสองครับและแพ้ไปหนึ่งครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะทีมอย่างสกอตแลนด์ไปได้ครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองกลับกันแล้วทีมเยือนอย่างทางมอลโดวาครับแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดครับชนะไปสามเกมครับแพ้ไปสองเกมแต่เกมไปเยือนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นมากๆครับไปเยือนมาแล้วหกเกมหลังครับไม่แพ้แม้แต่เกมเดียวครับนัดล่าสุดก็ชนะทางแอลเบเนียไปได้ครับด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ หรือจะเป็นการที่บุกไปชนะอาเซอร์ไบจานครับด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง ครับก็ต้องบอกว่ามาตรฐานทางมอลโดวาเองก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดูโดดเด่นกว่านิดนึงนะครับผมในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้นะแต่ถ้ามองจากในเรื่องของความแข็งแกร่งที่ทีมไปเจอเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางอิตาลีครับเขาเจอทีมที่มันเหนียวกว่าอยู่แล้วครับแล้ววันนี้ถามว่าอิตาลีครับกระแสที่มันเปิดมาครับบังคับชนะเยอะไหมนะผมแน่นอนว่าอิตาลีบังคับชนะถึงสี่ประตูครับในเรื่องของกระแสก็ต้องบอกว่าแอบแรงไปนิดนึงนะผมแต่ผมก็ยังมั่นใจว่ามาตรฐานของอิตาลีและชื่อชั้นของอิตาลีมันดูมีโอกาสที่มันจะจบได้มากกว่าครับถึงจะเปิดมาแรงถึงฟอร์มมอลโดวาจะดีแค่ไหนแต่ทีมที่ไปเจอมาแต่ละทีมเนี่ยต้องยอมรับอิตาลีมันเจอของแข็งกว่าจริงๆครับถ้าให้เลือกไปเลือกเชียร์จริงๆวันนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างอิตาลีครับก็น่าจะเปิดบ้านถล่มได้อย่างแน่นอนครับสี่ประตูมีแน่ๆและนี่ขอมองไปทางอิตาลีไว้ดีเลยนะครับส่วนคู่ที่สามครับที่เข้มจัดให้ครับเป็นทางมาซิโดเนียครับที่ต้องพบกับทางเบลเยียมครับแน่นอนว่าคู่นี้เตะสนามกลางนะครับผมก็เบลเยียมบังคับชนะถึงสองประตูเลยในเรื่องของกระแสครับและนัดล่าสุดเนี่ยคู่นี้ที่เคยเจอกันมาต้องบอกว่าเป็นทางมาซิโดเนียครับที่ชนะไปได้ในปีสองพันสิบเจ็ดครับแต่ปีนี้นะผมถามว่ามาซิโดเนียฟอร์มดีไหมก็ถือว่าโดดเด่นมากๆครับแข่งขันมาสี่เกมหลังครับชนะไปได้ถึงสามเกมครับเสมอเพียงแค่เกมเดียวนัดล่าสุดเนี่ยชนะทางมอนเตเนโกรได้ครับด้วยสกอร์สี่ประตูสองครับ กับการทางเบลเยียมครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมดูโดดเด่นไหมแข่งขันมาสี่เกมหลังครับชนะไปสองเกมครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งแต่สองเกมหลังเนี่ยไม่ชนะกันเลยครับแพ้กับทีมอย่างอังกฤษและก็เสมออเมริกานะผมและวันนี้แข่งที่สนามกลางครับในเรื่องของขุมกำลังเนี่ยเบลเยียมถามว่าขุมกำลังดูโดดเด่นกว่าไหมก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นครับและกระแสทางเบลเยียมเปิดมาครับกับการที่บังคับชนะสองประตูเนี่ยถามว่าเบาไหมก็ต้องบอกว่าแอบเบาไปหน่อยนึงครับแต่ถ้ามองณปัจจุบันนี้แล้วครับเบลเยียมในเรื่องของขุมกำลังที่เหลือที่กำลังปั้นขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของชุดใหม่ๆมาเนี่ยทางเบลเยียมเขาก็มีนักเตะที่ดูโดดเด่นกว่าเยอะครับและกระแสเปิดมาส่วนนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าเบลเยียมก็น่าจะชนะได้ครับสองประตูมีแน่ให้เลือกเชียร์ที่ทางเบลเยียมได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นทางอังกฤษครับที่ต้องพบกับทางลิทัวเนียครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดเป็นทางลิทัวเนียครับที่แพ้อังกฤษเพียงแค่หนึ่งประตูครับทั้งๆที่ว่ากระแสแอปเปิดมาแรงมากๆแต่ฟอร์มณปัจจุบันนี้ถามว่าอังกฤษดูดีกว่าไหมดูดีกว่าครับแข่งขันมาห้าเกมหลังครับชนะถึงสี่เกมครับเสมอไปเพียงแค่เกมเดียวสามเกมหลังเนี่ยชนะทีมอย่างเบลเยียมเวลแล้วก็ฮอลแลนด์มาได้นะครับกับการกับทีมเยือนนะผมอย่างทางลิทัวเนียครับแข่งขันมาสี่เกมหลังนะผมชนะไปหนึ่งเกมเสมอไปหนึ่งเกมและแพ้ไปสองเกมครับแพ้ไซปรัสนะผมแพ้เอสโตเนียครับแต่ว่าชนะทีมอย่างเอสโตเนียไปได้หนึ่งเกมนะผมโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าอังกฤษดูมีฟอร์มที่เหนือกว่าอยู่แล้วนะผมและอังกฤษในเรื่องของกำลังของนักเตะเนี่ยต้องบอกว่าอังกฤษดูดีกว่าเยอะครับอย่างคอบบี้เมนูเองก็ได้ลงเป็นตัวจริงนะผมและกระแสเปิดมาครับทางอังกฤษบังคับชนะสี่ประตูเลยแน่นอนว่าในเรื่องของชื่อนักเตะคุณภาพทีมและทุกๆอย่างครับกับการที่อังกฤษมันดูเหนือกว่าจริงครับก็ต้องยอมรับว่าอังกฤษวันนี้กับกระแสที่มันเปิดมาบังคับชนะสี่ประตูเนี่ยก็ยังมั่นใจว่าอังกฤษทำได้แน่นอนครับวันนี้ก็ขอเลือกเชียร์อย่างทีมชาติอังกฤษไปได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จับไปในทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกครับให้มองที่ทางหมู่เกาะแฟโรครับตัวที่สองครับให้มองที่ทางอิตาลีครับตัวที่สามครับให้มองที่ทางเบลเยียมและตัวที่สี่ครับให้มองที่ทางอังกฤษนั่นเองใครที่ชื่นชอบต้องผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่เข้มด้วยและใครมีความเห็นยังไงอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้นะครับผมเดี๋ยวพี่เข้มไปตอบให้ในคอมเมนต์นั่นเองเดี๋ยววันนี้พี่ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ